กินขนมปังฟาร์มเฮาส์ ไส้ลูกเกด
ไม่ได้
<laughs> กงกงกินเลย
ไม่ได้
<laughs> ของกงกงเออกัดกับกงกง <laughs> ป้อนกงกงละไอ้ป้อนกงกงละ
อ่า นะเอาวางไว้
กินเสียงดังนะ
แล้วทำไง พ่อถอดเพื่อนได้ครับ ถอดเพื่อน
ปีใหม่เพิ่งได้กิน เค เอฟ ซี ก็วันนี้ละ ทุกครั้งกินแต่ไข่ทอดไข่เจียวหมูปิ้ง
ชีวิตอนาถ
ไปหาพ่อ ไป ดึงเสื้อขึ้นตัวเลยเอาเสื้อขึ้นตัวเลย
อร่อยไหมคะ
มากถ้ามันมือก้าวมาย่างถือให้เห็นนะคะ
ใครทำอะไร
ดอกอันนี้มันหน่อยเลย